A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A
สวัสดีค่ะ ช่อง Mommy Cooking Channel นะคะ วันนี้ออยจะมาชวนเพื่อนๆทำ ปลาร้าบองนะคะ ผัดใส่หมูสับใส่ไข่นะ เป็นเมนูที่ทำแล้วอร่อยนะคะ ทุกคนไม่เผ็ดนะทำไมออยถึงมาทำใส่หมูใส่ไข่นะคะ เพราะว่าปลาร้าบองออยซื้อมาแล้วมันมีรสชาติเผ็ดจนเกินไปนะคะ ทุกคนออยก็เลยจะมาประยุกต์ใช้โดยใส่หมูลงไปนะคะ หมูสับลงไปแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็เพิ่มสมุนไพรลงไปนะ จะได้หอมๆเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราส่วนผสมกันนะคะ ว่ามีอะไรด้วยเนาะ อย่างแรกนะคะก็มีหมูสับ มีไข่นะคะ ใบมะกรูดฉีกนะ หอมแดงซอยกระเทียมซอยนะคะ ปลาร้าบอง น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็กระเทียมสับนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he